สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทวนเรื่องการเขียนโปรแกรมกันอีกครั้งนะครับ โดยวันนี้เนี่ยพ่อจะตั้งโจทย์ให้กัปตันนะ
ตั้งโจทย์ให้กัปตันคืออะไร
พ่อจะตั้งโจทย์ให้กัปตันเขียนโปรแกรมนะครับ โดยโดยพ่อจะไม่บอกนะครับว่าวิธีการเขียนเขียนยังไง โดยเริ่มเลยนะครับ พ่ออยากได้ตัวแปร
A เหรอ
ตัวแปรอ่ะโอเคเอาตัวแปร A ครับ ตัวแปร A เนี่ยเก็บค่าข้อความนะครับ
A
เก็บ
เก็บค่าข้อความ
ใช่ ค่าข้อความ
อะไร
เอาข้อความ A B C ครับ แล้วก็ตัวแปร B
โอ้
ยังครับยังยังไม่ต้องรันครับยัง
มันได้ไม่ได้แหละ
อีกบรรทัดหนึ่งครับ มาบรรทัดใหม่
ตุ๊บ
ตัวแปรที่สองชื่อตัวแปร B พ่ออยากให้เก็บข้อความคำว่า C D F แล้วอีกอีกบรรทัดหนึ่งครับ ตัวแปร
C
เอาตัวแปร y ดีกว่าครับ y
Y
ตัวแปร y เนี่ยพ่ออยากให้กัปตันเก็บตัวเลข ยี่สิบ ครับ แล้วก็ตัวแปรสุดท้ายครับ ตัวแปร z พ่ออยากให้กัปตันทำตัวแปร z ให้เป็นตัวเลข สิบ ครับแล้วเดี๋ยวเพิ่งครับ แล้วก็พ่ออยากได้ว่าให้กัปตันเอาค่าตัวแปร A มาบวกด้วยค่าตัวแปร B โดยโดยให้ค่าตัวแปร A กับ B เนี่ยมาบวกกันแล้วก็ส่งส่งคำตอบออกมาทางหน้าจอครับแล้วก็ตัวแปรสุดท้ายพ่ออยากได้ให้ตัวแปร y กับตัวแปร z เนี่ยมาบวกกันครับ ตัวสุดท้ายตรงนั้นครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้พิมพ์คำตอบทั้งสองออกมาบนหน้าจอครับ
ผมไม่เห็นโอเค
ไปที่อ่าโอเคอ่ะพิมพ์คำตอบทั้งสองออกมาครับ ถามได้ครับว่าหาตัวอะไรอยู่ครับ
S นี่ใช่ไหม
ครับ
S แล้วก็ G
โอเครันโปรแกรมเลยครับ อืมโอเค
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วใช่อ่ะโอเคมาเดี๋ยวพ่ออธิบายนะครับ ก็คือ ค่าตัวแปร A นะครับ เก็บข้อความ A B C นะครับ ส่วนค่าตัวแปร B เก็บค่า C D F นะครับ แล้วตัวแปร Y เก็บค่าเลขที่ ยี่สิบ นะครับ ค่าตัวแปร Z เก็บค่าที่ สิบ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกัปตันก็สร้างตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเป็นตัวแปร x ตัวแปร x เนี่ยเท่ากับ a บวก b นะครับ เอา a มาบวก b ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแปร g กัปตันสร้างขึ้นมาเอา g เท่ากับ y บวก z นะครับ แล้วก็ส่งคำตอบออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวแปร x เนี่ยก็คือเอา a บวก b นะครับคำตอบก็คือ a b c แล้วก็มาบวกด้วยกับ c d f ก็คือชุดนี้นะครับ ส่วนค่าตัวแปร g นะครับ ตัวแปร g เนี่ยกัปตันบอกว่าให้เอา y มาบวก z นะครับ ก็คือ ยี่สิบบวก สิบ นะครับ
ยี่สิบบวกสิบได้สามสิบ
สามสิบ ครับ แปลว่าคำตอบนี้เขียนถูกต้องนะครับ ก็โอเคครับ เก่งมากครับ เยี่ยม
เอาอีกไหม ลบนะ
ลบครับ แต่คลิปนี้เท่านี้นะครับ เพราะว่ากัปตันเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ